คือการเรียนนาฏศิลป์นะคะ เราได้บุคลิกภาพค่ะ แล้วก็ความอ่อนโยนเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของคนไทยอะค่ะ อย่างเช่น การที่เรายกมือไหว้เนี่ยแหละค่ะ ก็สามารถสร้างมิตรภาพที่ดีต่อกันได้ค่ะ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นเด็กนาฏศิลป์ค่ะ ทุกคน คนไทยทุกคนเจอหน้ากันก็ยกมือไหว้กันได้ คือเป็นเรื่องที่สำคัญค่ะ การทำดีต่อพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยก็ทำได้ไม่ยากค่ะ เราแค่ตั้งใจเรียน เป็นคนดีของคุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์ เราทำง่ายๆอะค่ะ ที่สามารถทำตอบแทนพ่อหลวงของเราได้ค่ะ พวกหนูในฐานะประชาชนไทยก็จะขออนุรักษ์และสืบสานศิลปะวัฒนธรรมไทยจนตราบสิ้นลมหายใจค่ะ